ทนายเดชาโพสต์เดือดถามอัจฉริยะใหญ่มาจากไหนใช้กฎหมู่กดดันอัยการคดีแตงโม จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมนายเฉลิมพลหงยนต์ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7พยายามค้นหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมโดยอัจฉริยะและทีมงานได้ใช้วิธีการล่องเรือสำรวจจุดตกจุดพบศพและท่าทรายตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมใช้อุปกรณ์พิเศษในการตรวจสอบโดยใช้เวลาร่วม3ชั่วโมงแต่ไม่พบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมทำให้เวลาต่อมาทนายเดชาได้อัดคลิปวิดีโอความยาวประมาณ2นาทีเพื่อพูดถึงเรื่องนี้ในฐานะทนายของแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงตามกฎหมายขอเรียนว่าพยานหลักฐานต่างๆของนายอัจฉริยะซึ่งเป็นบุคคลภายนอกคดีไม่สามารถนำไปเข้าสู่สำนวน ทั้งของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการได้เพราะไม่ใช่คู่ความในคดีการจะนำไปส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่มีผลต่อคดีแต่อย่างใดจึงขอแจ้งให้ทราบว่าการค้นหาดังกล่าวไม่มีผลต่อรูปคดีแตงโมและปัจจุบันการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหน้าที่สอบสวนแล้วขณะนี้คดีอยู่ที่อัยการคาดว่าไม่เกิน 7-10 วันจะมีการออกคำสั่งฟ้องและพาตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องได้พร้อมกับได้เขียนข้อความกำกับคลิปด้วยว่าแถลงข่าวอัจฉริยะวันนี้พยานหลักฐานที่ได้มาไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีแตงโมไม่มีผลต่อการสั่งฟ้องคดีของอัยการคดีแตงโมอีกไม่เกิน10วันน่าจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนแฮชแท็กการหาหลักฐานเป็นเพียงคอนเทนต์ของอัจฉริยะทาง YouTube และต่อมาทนายเดชาได้โพสต์ข้อความยาวเหยียดว่าอย่ารู้แก่อำนาจใช้กฎหมู่กดดันอัยการคดีแตงโมอยากถามว่านายอัจฉริยะเป็นใครใหญ่มาจากไหนมีหน้าที่อะไรจะสั่งให้มีการรื้อคดีแตงโมผมได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะในวันนี้กรณีพาผู้สื่อข่าวไปงมหาพยานหลักฐานบริเวณท่าเรือที่เกิดเหตุคดีแตงโมแล้วให้สัมภาษณ์ทำนองว่าพยานหลักฐานของตัวเองจะสามารถรื้อคดีของตำรวจและอัยการให้เริ่มต้นทำสำนวนคดีใหม่อยากจะถามว่านายอัจฉริยะเป็นใครมาจากไหนถึงจะมารื้อคดีซึ่งพนักงานสอบสวนได้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วและพนักงานอัยการกำลังจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาเร็วๆนี้ไม่น่าจะเกิน10วันนายอัจฉริยะจะอาศัยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์สร้างคอนเทนต์โดยอาศัยผู้ติดตามจำนวนมากมากดดันอัยการใช่หรือไม่จะเป็นการใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายใช่หรือไม่ทุกคนต้องเคารพกฎหมายการเรียกร้องความเป็นธรรมต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณค่ะ